สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับก็มาอยู่กับอาร์มนะครับอาร์มเนี่ยเป็นเพื่อนของเราตั้งแต่ตอนเราเรียนอยู่ที่ป.ตรีที่จุฬาอาร์มเนี่ยจบจากป.โททางด้าน Finance ของที่จุฬามา อยากจะให้อาร์มเนี่ยช่วยมาเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยละกันว่าป.โททางด้าน Finance ที่จุฬาอาร์มเรียนอะไรบ้าง แล้วก็ประสบการณ์เป็นยังไง ก่อนเริ่มเนี่ยก็อยากจะให้อาร์มช่วยแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักหน่อยละกัน
ครับ สวัสดีครับ อาร์มนะครับ ก็จบป.ตรีบัญชีที่จุฬานะครับ แล้วก็ได้ pursue ต่อที่จุฬาก็คือหลักสูตรปริญญาโท Master Finance ครับ ถ้าประสบการณ์ทำงานเนี่ย หลังจากจบป.ตรีเนี่ย เราก็เข้าไปสู่สายตัว Auditor เนาะ ตามสูตรต้นฉบับของที่ทุกคนอาจจะรู้กันดี <laughs> ก็ทำงานไปได้แบบประมาณ 2 ปี 3 ปีอะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะ move ออกไปทำทางด้านอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ ก็ได้โอกาสไปทำงานอยู่ในกลุ่มของธนาคารกรุงไทย ไปดูพวก Digital Banking Platform IT ต่างๆนะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ย เราก็เริ่มที่จะตัดสินใจที่จะเรียนหาปริญญาใบที่ 2 ก็คือตัวปริญญาโทเนี่ย พร้อมกับทำงานไปด้วย
ให้อาร์มช่วยเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยละกันว่า Master of Finance ที่จุฬาเรียนอะไรอะ
ตอนนั้นก็คือเราอยากหาอะไรที่มันเป็นแบบ foundation concept อะไรเงี้ย หลักสูตรที่แบบ provide ทางด้านนี้ยังไม่ต้องแบบเน้นเรื่องของ specialize อะไรมาก เพื่อที่เราจะได้แบบค้นหาตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหลักสูตรเนี้ยก็ตอบโจทย์เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะครอบคลุมปูพื้นฐานในหลายๆ concept เพื่อที่จะให้เราสามารถเมื่อเราสนใจ topic เนี้ยเราก็จะ deep down ลงไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมี condition ก็คือว่าเราอาจจะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ต้องหาสถานที่ความคุ้นเคยอ่ะ เพราะว่าเราจบตรีที่จุฬามา ทีเนี้ยถ้าโทต่อที่จุฬาเนี่ย environment ต่างๆ แล้วก็จะ manage พวกเวลาหรือว่าอะไร condition อะไรต่างๆได้ ซึ่งเราก็คิดถูกนะ เพราะว่าตลอดเวลาที่เรียนตลอด 2 ปีอ่ะ มันจะเป็นหลักสูตร 2 ปี 6 เทอมเนาะ เหมือนเรา manage งาน manage การเรียนอะไรเนี้ยได้ค่อนข้างโอเค เพราะว่ารู้มาก่อนว่า environment เป็นไงบ้างประมาณนี้ กลับมาที่หลักสูตรของที่เนี่ยมันก็จะต้องบอกก่อนว่าหลักสูตรป.โทของที่จุฬาหลักสูตรเนี้ยมันมีทั้ง full time กับ flexible ใช่ไหม แต่เราเลือกเรียน flexible full time มันก็จะเป็นหลักสูตร 1 ปี 3 เทอม แต่ถ้า flexible เนี่ยมันจะเป็น 2 ปี 6 เทอม แล้วก็เขาจัดตารางหลักสูตรอะไรเงี้ยมาค่อนข้างที่จะดีแต่ละเทอมเนี่ยมันจะไม่แน่นจนเกินไป มันก็จะมีวิชาที่แบบวิชาหลักใช่ไหม1-2 ตัว เทอมที่ 2 เทอมที่ 3เนี่ยก็จะมีท่าที่จะให้เราเลือกลงวิชา elective course เนาะสาขาที่เราสนใจ ปีที่ 2เนี่ยมันก็จะมีแบบพวกเรื่องของ independent study ทำ research ก็ดีไซน์มาระดับหนึ่งแล้วว่าให้มันเหมาะกับคนทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องมี discipline
มีอีกวิดีโอหนึ่งใครลองไปนั่งฟังดูก็ได้เราเคยสัมภาษณ์รุ่นพี่ที่เรียน MBA part time ก็คือเหมือนคล้ายๆอาร์มเลยว่าเขาก็จะมีทำ independent study แต่ว่าการออกแบบหลักสูตรมา คือเขาก็คำนึงถึงแล้วว่าคนที่เรียน part time แล้วก็ทำงานไปด้วยคือมันอาจจะไม่ต้องหนักแบบจัดทุกอย่างแน่นไปตลอดเวลา เพราะว่าเราก็ต้องบริหารงานแล้วก็บริหารการเรียนไปด้วยในเวลาแบบ parallel กันนะเนาะอยากจะให้อาร์มเล่าให้ฟังหน่อยละกันว่าเทอม1เทอม2อะเรียนอะไรบ้าง
มันจะมีคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของ derivative risk management แล้วก็อันเนี้ยคือเป็นวิชาเกี่ยวกับ finance เนาะมันก็จะมีเรื่องของเอาบัญชีเข้ามาแตะก็จะมีวิชา financial statement analysis วิเคราะห์งบเพื่อทำโมเดลได้ดีขึ้นวิเคราะห์บริษัทในแต่ละ driver ว่า business นี้มี driver อะไรบ้างอย่างเงี้ยมันก็จะมีวิชาแบบ financial econometrics เป็นวิชา mandatory ก็จะมีแบบ finance theory derivative risk management econometrics ethics financial markets institution แล้วก็เครื่องมือทางการเงินต่างๆ financial statement analysis อันเนี้ยจะเป็นวิชาหลัก 6 ตัว ทีเนี้ย elective แบ่งตามสายที่เราอยากสนใจก็จะมีวิชา corporate finance เนาะ corporate governance and compliance แล้วก็มันจะมีพวกวิชา corporate modeling เป็นวิชา top hit ที่คนสายแบบ corporate finance เขาสนใจเรียนเนาะน่าสนใจก็คือว่าตอนที่เราเรียนเนี่ยมันยังไม่มีตัวนี้แต่ว่าอยากเรียนมากๆเลยก็คือจะเป็นวิชา sustainable finance track ต่อไปเนี่ยจะเป็น track risk management financial programming pension fund pension plan อะไรอย่างนี้ อันนี้คือ track risk management ต่อไปเนี่ยจะเป็น track investment มันก็จะมีแบบพวกวิชาเลือกให้เราเลือกก็เป็น strategic portfolio management เนาะแล้วก็ port evaluation เป็นวิชาวิเคราะห์เกี่ยวกับ equity กับ valuation ของตัว equity instrument ก็จะมีวิชาเลือกอื่นๆ พวกวิชาแบบ behavioral finance fixed income อะไรเงี้ย
อยากจะถามอาร์มหน่อยว่าใน6เทอมเนี่ยคือเขาแบ่งแต่ละเทอมยังไงบ้างอะ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเรียนเทอมที่1อ่ะมันจะมี Pre-course เนาะเออซึ่งเขาจะเรียนวิชาแบบวิชาพื้นฐานเลยที่ถ้าเราเรียนพวกนี้แล้วเราสอบผ่านอ่ะก็จะค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วแหละว่าเออตลอดหลักสูตรเนี้ยเราไปได้ ก็จะมีแบบพวกวิชาบัญชี พวกวิชาเศรษฐศาสตร์ จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะเรียนเขาตั้งใจอยากจะให้ทุกคน even ว่าคนที่แบบ background มีความรู้ business มีความรู้ finance accounting econ อะไรเงี้ยก็อยากให้เรียนเพราะมันจะได้เป็นการปรับพื้นเพราะว่าบางคนอ่ะห่างหายจากการเรียนป.ตรีเนี่ยมานานแล้วเนาะแล้วก็เขาก็ทำงานกันอยู่แล้วเขาเพิ่งกลับมา environment ของการเรียนเออทำให้เราก็ต้องปรับจูนสมองว่าเอ๊ะโอเค ตอนนี้เรากำลังอยู่ในโหมดการศึกษา Pre-course ก็จะช่วยได้ แนะนำว่าให้ลง Pre-course เนาะแล้วมันก็จะได้ปรับพื้นฐานอะไรแบบแล้วก็มันก็จะได้รู้ด้วยว่าเราอ่ะเออเราจะรอดหรือไม่รอดนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ควรจะผ่านเกณฑ์อะไรประมาณนี้เทอมที่ 1 จะเป็นเรื่องของ finance theory อีกวิชาหนึ่งจะเป็นแบบ ethical มันจะมีไม่เยอะอะมันจะมีแค่ 2-3 วิชาต่อเทอมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไม่ intense เยอะปูพื้นกับทฤษฎีทางการเงินทั้งหมด ส่วนใหญ่เนี่ยเทอมที่ 1 2 3อ่ะจะเรียน mandatory อ่ะเขาจะเก็บ mandatory ให้ครบเนาะถ้าจำไม่ผิดก็คือเทอม1จะมี finance theory มี ethics แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นแบบเรื่องของ financial market ดูว่าแบบโครงสร้างหรือว่า ecosystem ของตลาดการเงินสถาบันการเงินอะไรเงี้ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง แล้วก็ instrument พื้นฐานที่แบบนักการเงินเขาใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้างให้พอแบบเข้าใจเทอม เทอมที่2เนี่ยอาจจะเป็นแบบการวิเคราะห์งบมั้ง financial statement analysis แล้วก็เป็นพวกกับ risk management derivative อะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้เราลงให้เราเลือกวิชาเลือกสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เราสนใจเนาะหลักๆก็คือว่า purpose ของเขาอะเทอม1เทอม2เทอม3อะ mandatory อะเก็บให้ครบ แล้วก็ 4 5 6เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ elective course กับตัว research
แล้วตอนที่อาร์มเรียนเนี่ยคลาสเนี่ยมันเป็น discussion base หรือว่าส่วนมากมันเป็น lecture base อะ
มันแล้วแต่วิชาวิชาที่แบบ theory อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่เนี่ยมันจะเป็นแบบ lecture base เนาะถ้าสมมติว่าวิชาไหนที่มันขึ้นคำว่า analysis อยู่ในชื่อหลักสูตรอะเอออันเนี้ยมันจะมาเป็นแบบ discussion base เป็นมี group project แบ่งกลุ่มแล้วก็ให้มา present แล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยในคลาสอะไรประมาณนี้มากกว่า แต่ถ้าวิชาไหนที่มันเป็นแบบให้ concept ให้อะไรเงี้ยมันจะเป็น lecture ถามว่าโท กับตรีต่างกันไหมอ่ะตอนปตรีอ่ะตอนนั้นอ่ะเรากำลัง move จากมัธยมมาเป็นปตรีเนาะการที่การเรียนการสอนเนี่ยมาก็อาจจะต้องแบบมีการย่อยให้ค่อนข้างที่จะมี portion เยอะส่วนพอสมควรก็คือไม่ได้ให้แบบเราคิดเปิดไอขนาดนั้น มันจะมีมาแบบย่อยแล้วก็ให้เราซึมซับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตอนปตรีแล้วก็มันจะมี tools ในการช่วยให้เด็กว่าอยู่ใน along the track ยังอยู่ใน track ไหมก็คือการให้การบ้านเก็บคะแนน check participation หรือว่าอะไรอย่างนี้ถูกปะแต่ว่าพอตัดภาพมาที่ปโทอ่ะคนมันจะต้องแบบมีความรับผิดชอบมีวุฒิภาวะอะไรขึ้นมาระดับหนึ่งซึ่งการให้อย่างเงี้ยมันจะเป็นคอนเซปต์ปลายเปิดไม่มีถูกไม่มีผิดให้ไปคิดต่อเอง สมมุติอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยจะบอกเนื้อหาเนี้ยอาจจะมี argument 1 argument 2 มีคนเชื่อทฤษฎีนี้อีกคนนึงเชื่อทฤษฎีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใช่ มันไม่มีถูกไม่มีผิด เราก็ต้อง provide แบบการเรียนแบบเปิด แล้วก็หมายถึงว่าคะแนนการเข้าคลาสหรือว่าคะแนน quiz อะไรเงี้ยมันจะลดน้อยลงหรือคะแนนการบ้านอะไรเงี้ยมันจะมีแค่สอบ midterm final หรือไม่ก็ final เลยอะไรแบบเนี้ยอาจจะดีหน่อยก็คืออาจจะมี group project อะไรอย่างนี้
อยากถามอาร์มหน่อยว่ามันมีสิ่งอะไรบ้างที่อาร์มประทับใจอะไม่ว่าจะเป็นตัวอาจารย์เนื้อหาหรือว่าเพื่อนในคลาส
เนื้อหาเขาดีไซน์มาค่อนข้างที่จะดี แล้วก็มีความครอบคลุม การที่เราบอกว่าดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ goal หรือว่าวัตถุประสงค์ที่แต่ละคนเนี่ยเขาจะเลือกมาเรียนเนาะอย่างเราอย่างที่บอกตั้งแต่แรกก็คือเราเลือกเรียนเราอยากจะรู้concept term ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่เราจะได้เอาไปแบบหาความรู้ต่อส่วนอาจารย์เนี้ยก็คือดี อาจจะเป็นเรื่องของเราเรียนมาตั้งแต่ปตรีด้วยสไตล์นี้โทก็ประมาณเดิมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนในคลาสที่แบบภาษาอังกฤษ 100%เอออันนี้เป็นหลักสูตรอินเตอร์ตอนปอ่ะอย่างลืมบอกตอนปตรีเนี่ยเรียนหลักสูตรภาษาไทย เพื่อนๆก็สังคมโอเค เพื่อนดีหมดช่วยกันเรียน เราก็อยากให้แบบทุกคนจบไปด้วยกันพร้อมกันในรุ่นใช่ครับ
เมื่อกี้อาร์ม touch เรื่องเกี่ยวกับว่าเป็นหลักสูตรอินเตอร์100%เนาะอยากรู้ว่าเนื้อหาอย่างเช่นแบบพวกไลฟ์แล้วก็การตอนที่อาจารย์เขาสอนเนี่ยหรือรวมถึงตอนสอบด้วย หรือเวลาทำงาน presentation เนี่ยก็คือใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยหรือเปล่าอาร์มหรือว่าอาจารย์อาจจะพูดเป็นภาษาไทยบ้างผสมกับภาษาอังกฤษบ้างหรือทุกอย่างคือ100%
อืม
English หมดเลย
100% English ใน class time เพราะว่ามันจะมีเพื่อนต่างชาติอะไรเงี้ยมาด้วย ก็เลยจะต้องเป็นภาษาอังกฤษ
อยากถามอาร์มต่อนะว่าแล้ว class profile เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เหมือนอาร์มพูดมาว่าก็จะมีเพื่อนต่างชาติด้วยแล้วก็เพื่อนคนไทยส่วนมากอะเนาะอยากถามว่าเออในเพื่อนๆเนี่ยอายุส่วนมากอะอายุเท่าไหร่แล้วก็มี background มาจากไหนบ้างบางมีจาก business school ไหมหรือว่ามาคนมาจากวิศวะหรือคณะอื่นๆอะไรแบบนี้อยากรู้ว่าเออภาพรวมเพื่อนเป็นยังไงกันบ้าง
ถ้าเป็นหลักสูตร flexible เนี่ยเขา require ขั้นต่ำว่าจะต้องมีประสบการณ์ทำงานอย่างน้อย 1 ปี แสดงว่าทุกคนเนี่ยก็คือมีประสบการณ์ทำงาน มีแบบพอจะมี background เกี่ยวกับเรื่องของ working experience ใช่ไหมจากหลากหลาย sector ก็อาจจะมีบางคนเป็นแบบมาจากสาย fund พวกกองทุน แล้วก็สายแบงก์ก็มีสาย audit consult engineer ก็มีอะไรอย่างเงี้ย marketing ก็คือมาครบ portion ในคลาสก็มันจะมีทั้งแบบคนที่จบ econ มาเนาะจบ finance มาก็มีมาเรียนต่อโท Finance ต่อ แล้วก็จบบัญชี Engineering ก็มีหลักๆก็ 4 อันนี้แหละ
ถามอาร์มต่อละกันนะว่า expectations อะไรบ้างที่อาร์มคิดว่าควรที่จะรู้ก่อนที่จะมาเรียนที่นี่
หลักสูตรเนี่ยค่อนข้างที่จะ intense แล้วก็พูดง่ายๆตามสถิติก็คือสมมุติว่า flexible ตอนรุ่นอาร์มเนี่ยเข้ามาประมาณ 40 คนเนาะเหลือจบประมาณ 17 คนก็อัตราก็ประมาณ 50%แต่ว่ารุ่นอื่นอ่ะไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยเป็นรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะ intense อยู่ ปัจจัยแรกสไตล์การเรียนเนี่ยมันต่างกันไปจากป.ตรีพอเป็นป.โทเนี่ยคนต้องปรับตัวใช่ไหมมันก็จะมีปรับได้ปรับไม่ได้ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ห่างหายจากการเรียนมานาน จนเขามาสู่การเรียนเนี่ยมันก็บางทีก็ปรับตัวไม่ได้ก็มีอะไรเงี้ยอันนี้คือปัจจัยนั้น อย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเวลาสอนเนี่ยสมมติว่ามันจะเป็นการสอนถ้าป.ตรีเนี่ยมันก็จะเป็นค่อนข้างที่จะแบบสอนสอบสอนสอบสอนสอบแต่ละเรื่องนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยมันก็จะคือสอนหลายๆเรื่องแล้วก็ค่อยสอบอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องของสไตล์ที่มันการเตรียมตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะความยากของที่เนี่ยก็คือว่าข้อดีของการที่แบ่งเป็น6เทอมเทอมละประมาณ3ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีใช่ไหมของมันก็คือเราจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานไปด้วยแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าเรา miss เกรดตัวหนึ่งมัน drop ลงมาเนี่ยมันทำให้เกรดเฉลี่ยของทั้งเทอมนั้นเขาเรียกว่าอะไรติด pro หรอแล้วซึ่งเทอมที่2เนี่ยมันก็ต้องห้ามติด pro อีกไม่งั้นอะพอติด pro พร้อมติดกันอะมันก็จะถูก retire ซึ่งทำให้อัตราการรอดเนี่ยมันต่ำที่จะเรียนให้จบทั้งเทอมอะทุกตัวที่เราลงอะมันจะผ่านรอดไปได้อะก็ถามว่าถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปเนี่ยจะตัดสินใจเรียนไหมเนาะก็ยังตัดสินใจเรียนอยู่หลักสูตรนี้ที่นี่อ่ะโอเคสบายใจไหมสบายใจขึ้น
ตอนนี้อยากถามอาร์มหน่อยว่าพาร์ทไทม์เนี่ยเขาเรียนวันไหนอะอาร์มเรียนวันธรรมดาหลังเลิกงานหรือว่าเสาร์อาทิตย์เต็มวัน
มัน depend เลยว่าวิชานั้นเนี่ยเขาจะลงเวลาของในเรื่องของวันธรรมดาหลังเลิกงานตั้งแต่6โมงถึง3ทุ่มเนาะหรือว่าจะเรียนเสาร์อาทิตย์หรือว่าบางตัวเนี่ยสมมุติว่าเป็นอาจารย์จากต่างประเทศมาสอนนะก็อาจจะเรียนแบบเรียนทุกวันติดกันเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้อยากถามอาร์มหน่อยว่าทำไมถึงอาร์มเลือกที่จะมาเรียนป.โทอะ
เป็นความชอบส่วนตัวเพราะว่าตั้งแต่เราเลือกเรียนป.ตรีที่จุฬาก่อนหน้านั้นนะก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราก็อยากเรียนบัญชีเศรษฐศาสตร์เราก็อยากเรียนไฟแนนซ์เราก็อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าย้อนกลับไปตอนที่เลือกตัดสินใจตอนนั้นเราตัดสินใจเลือกเรียนบัญชีด้วย condition ว่าโอเคฉันจะเรียนบัญชีใช่ไหมแต่ว่าตัวต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเรียนไฟแนนซ์หรือไม่ก็เศรษฐศาสตร์สนอง need ของการอยากเรียนของตัวเองอันนี้คือส่วนตัวก็คือมากกว่าที่จะมองเรื่องของ career path แต่ว่ามันเป็นผลพลอยได้ที่ได้มาด้วยอะไรเงี้ย
เมื่อกี้อาร์มเกริ่นไปนิดนึงว่ามาเรียนที่จุฬาเพราะว่าแบบด้วยความคุ้นชินเนาะแต่ทีเนี้ยตอนที่อาร์มเลือกอยู่อะอยากรู้ว่ามันก็ต้องมีมหาลัยอื่นเช่นธรรมศาสตร์หรือมหิดลหรือไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเนี้ยแต่ทำไมถึงอาร์มเลือกที่จะมาจุฬาแล้ว
สถานที่ทำงานเราอยู่ใกล้สามย่านแถวปทุมวันอะไรตรงนั้นซึ่งการเดินทางตรงนี้มันก็สะดวกหลังจากทำงาน location ก็มีส่วนแต่ถามว่าตอนนั้นดูธรรมศาสตร์ด้วยไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ดูหมดนะเพราะอย่างธรรมศาสตร์ไฟแนนซ์ของเขาก็มีชื่อเสียงดังแต่ว่าเท่าที่อ่านมาเขาบอกว่าแนวธรรมศาสตร์เนี่ยจะไปทางสาย math มากกว่าส่วนจุฬาน่าจะเป็นฝั่ง theory อันนี้คือที่เขาพูดมาเพราะเราไม่เคยไปเรียนที่ธรรมศาสตร์ประมาณนั้นถามว่าหลักสูตรของจุฬาก็ตอบโจทย์ location ได้ ความคุ้นชินการสอนอาจารย์อะไรเงี้ยก็ได้ condition ที่ถามว่าทำไมถึงไม่ไปเรียนต่างประเทศเพราะว่าเราตัดสินใจที่จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องอยู่ตรงนี้แหละคิดไปคิดมาก็เออมี choice เดียวที่เหลืออยู่
ตอนนี้อยากถามอาร์มหน่อยว่าตอนที่อาร์มสอบเข้าเนี่ยเขามีเกณฑ์อะไรบ้างอะอาร์มนอกเหนือจากจะต้องมี1 year working experience อะมันมีแบบข้อสอบอะไรบ้างหรือการสัมภาษณ์ด้วยหรือเปล่า
รู้สึกจะเป็นคะแนนภาษาอังกฤษไม่มีสอบเข้าแต่ว่าจะมีสัมภาษณ์ยื่นใบสมัคร letter recommendation พอ qualify เสร็จปุ๊บเขาก็มีประกาศผลแล้วก็เรียกสัมภาษณ์ purpose ของการสัมภาษณ์เนี้ยเขาก็จะวัดว่าดูว่าคนคนนี้สามารถที่จะแบบเรียนไปตลอดรอดฝั่งของหลักสูตรได้ไหมอะไรอย่างนี้ทั้งเรื่องของความพร้อมหรือว่าเรื่องของ passion เหตุผลทำไมถึงตัดสินใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องใช้ความพยายามเยอะมากความอดทนกว่าจะผ่านช่วง2ปีนี้ไปได้แต่เทคนิคของการสัมภาษณ์ทุกครั้งก็คือว่าเป็นตัวเองหนึ่งก็คือต้องเป็นตัวเองเลย express yourself ให้เขารู้ว่าโอเคเราคิดอะไรอยู่เหตุผลหรือว่ากระบวนการ logic อะไรที่เราตัดสินใจจะทำครั้งเนี้ยมันคืออะไร
ตอนนี้ขอถามย้อนกลับไปอีกนิดนึงอาร์มเมื่อกี้อาร์มบอกว่าการเรียนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเนาะอันนี้คืออยากจะถามอาร์มหน่อยว่าคนที่ไปเรียนเนี่ยจะต้องเก่งภาษาอังกฤษมากไหมอาร์มเพราะว่าเราเชื่อว่าเราอยากจะเหมือนอยากให้คนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่แข็งแรงมากเนี่ยเขาจะได้พอรู้ว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากหรือเปล่าอะไรเขาควรเตรียมตัวระดับไหนคืออยากจะให้รู้สึกว่าเขายังแบบมาเรียนได้อ่ะเออมันแบบไม่ได้แบบต้องแบบ fluent ภาษาอังกฤษมาก
อืม
ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอ่ะ
เป็นภาษาอังกฤษในระดับที่สื่อสารได้แล้วก็นอกจากที่เราจะได้ความรู้เรื่องของหลักสูตรของ Finance เนี่ยอีกอันนึงก็คือว่ามันเป็น room ในการพัฒนา soft skill ของเราเยอะมากตลอด2ปีเนี้ยก็คือมันก็ต้องพัฒนาทักษะการเขียนของเราด้วยภาษาอังกฤษตอน present ที่โอเคมันอาจจะไม่ต้องถึงขั้นเป็น dialogue ที่แบบ interactive โต้ตอบขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นอาจจะมี pre script แล้วก็ present ได้ซึ่งมันก็เป็นการพัฒนาการทักษะการสื่อสารใน way นึงถูกไหมฟังตลอด2ปีก็จะเป็นฟังภาษาอังกฤษให้พอเรามีพื้นฐานทางด้านการสื่อสารของภาษาอังกฤษไม่ต้องระดับดีมากแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตลอดคอร์สเนี่ยเราต้องมี eager ที่จะแบบพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเองอยู่ตลอดเวลาปีสุดท้ายปีที่2เทอม5เทอม6เนี่ยเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเราในการแบบทำ IS
ตอนนี้อยากถามอาร์มหน่อยว่าค่าเทอมมันเท่าไหร่อ่ะอาร์มคิดว่าข้อมูลพวกนี้ทุกคนก็สามารถไปอัพไปดูในเว็บไซต์ได้เพราะคิดว่ามันน่าจะมีอัปเดต
เออใช่ในเว็บ
มันมีอัปเดตตลอดเนาะแต่อยากถามอาร์มหน่อยว่าตอนนั้นที่อาร์มจ่ายเนี่ยคืออาร์มเขาให้อาร์มจ่ายเป็นก้อนเดียวหรือเปล่าหรือว่าเขาแบบ
ถูกต้อง
split ออกมา
แยกจ่ายเทอมละครั้งก็คือ6เทอม6จ่าย6ครั้งครั้งละประมาณถ้าจำไม่ผิดก็คือ75,000ต่อเทอม450,000อันนี้คือตลอดหลักสูตรอันนี้เป็น flexible แต่ว่าไม่รู้ว่า full time เนี่ยราคาเท่าไหร่
อยากถามอาร์มหน่อยว่าเขามี exchange program ด้วยไหมอาร์ม
มีแต่ว่าหลักสูตร flexible อะ timing อะมันไม่ค่อยลงล็อกคือถ้าสมมติว่าเราจะไปอะแสดงว่าเราจะไม่น่าจะจบภายใน2ปีแต่ว่ามี opportunity ที่จะไป exchange ที่คือเขาจะมีพันธมิตรของมหาลัยในเครือของจุฬาอยู่นี่แหละ
อยากจะถามอาร์มว่าแล้วคนที่มาเรียนเนี่ยส่วนมากเรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาไปทำงานด้านอะไรกันอะอาร์ม
เอาดูจากคนใกล้ตัวเนี่ยเขาก็จะไปสายเรื่องของตัว Fund Manager สอบ CFA ให้ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็บางคนก็แบบอยู่ในหน้าที่การงานเดิมของตัวเองแต่ว่าเขาต้องการปริญญาโทมาเพื่อที่จะแบบเป็นใบเบิกทางในการแบบเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเป็น career path ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ต้อง ต้องการปริญญาโทด้วย หลักๆ majority หลักๆ ก็คือมีไป tax fund manager หรือไม่ก็ไปสาย corporate finance หรืออาจจะเรียนต่อเอกเลยก็ได้
คำถามสุดท้ายละอาร์มอยากจะถามอาร์มว่าอาร์มมีอะไรที่อยากจะฝากหรือเชิญชวนคนที่สนใจที่อยากจะมาเรียนป.โท Finance ที่จุฬา
ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่แบบเขาดีไซน์มาแบบดีอ่ะคิดว่ามีคุณภาพมีความคุ้มค่าที่เราเสียเงินไปแล้วก็เราได้แบบอะไรกลับมาไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือว่าแบบเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย environment อะไรทุกอย่างก็คือดีหมด สมมติว่าเราอยากจะเริ่มเรียนปโทตอนนี้แล้ว condition เรามี1 2 3 4แล้วที่ไหนเมืองนอกอาจจะตอบโจทย์ก็ได้ด้วยเป้าหมายของเรา เมืองไทยก็อาจจะตอบโจทย์ได้ภายในเป้าหมายของเราอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็คือบอกได้เลยว่าหลักสูตรนี้MSF ที่จุฬาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เป็นหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วกัน
ขอบคุณอาร์มมากที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์Master Finance ของที่จุฬาเนาะภาคอินเตอร์แล้วก็เป็นพาร์ทไทม์ว่าเป็นยังไงบ้างก็ถ้าใครมีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะรวบรวมแล้วมาถามอาร์มแล้วกันแล้วก็อาจจะขอแนบ LinkedIn อาร์มไว้ละกันเนาะเผื่อบางคนที่เข้ามาดูอยากจะทักไปถามอาร์มโดยตรงเลยละกันสามารถทักไปถามอาร์มได้
อ๋อโอเคได้ ยินดีเลยครับ
ก็ขอบคุณมากนะอาร์ม
ครับขอบคุณครับ
Thank you bye bye.
บ๊ายบาย